734ธรรมเป็นสัญโยชน์และสัมปยุตด้วยสัญโยชน์เป็นไฉน กามราคะสัญโยชน์เป็นสัญโยชน์และสัมปยุตด้วยสัญโยชน์โดยอวิชชาสัญโยชน์ อวิชชาสัญโยชน์เป็นสัญโยชน์และสัมปยุตด้วยสัญโยชน์โดยกามราคะสัญโยชน์ ปฏิฆะสัญโยชน์เป็นสัญโยชน์และสัมปยุตด้วยสัญโยชน์โดยอวิชชาสัญโยชน์ อวิชชาสัญโยชน์เป็นสัญโยชน์และสัมปยุตด้วยสัญโยชน์โดยปฏิฆะสัญโยชน์ มานะสัญโยชน์เป็นสัญโยชน์และสัมปยุตด้วยสัญโยชน์โดยอวิชชาสัญโยชน์ อวิชชาสัญโยชน์เป็นสัญโยชน์และสัมปยุตด้วยสัญโยชน์โดยมานะสัญโยชน์ ทิฏฐิสัญโยชน์เป็นสัญโยชน์และสัมปยุตด้วยสัญโยชน์โดยอวิชชาสัญโยชน์ อวิชชาสัญโยชน์เป็นสัญโยชน์และสัมปยุตด้วยสัญโยชน์โดยทิฏฐิสัญโยชน์ วิจิกิจฉาเป็นสัญโยชน์และสัมปยุตด้วยสัญโยชน์โดยอวิชชาสัญโยชน์ อวิชชาสัญโยชน์เป็นสัญโยชน์และสัมปยุตด้วยสัญโยชน์โดยวิจิกิจฉาสัญโยชน์ ศีลพัตตปรามาสสัญโยชน์เป็นสัญโยชน์และสัมปยุตด้วยสัญโยชน์ โดยอวิชชาสัญโยชน์ อวิชชาสัญโยชน์เป็นสัญโยชน์และสัมปยุตด้วยสัญโยชน์โดยศีลพัตตปรามาสสัญโยชน์ ภวราคะสัญโยชน์เป็นสัญโยชน์และสัมปยุตด้วยสัญโยชน์โดยอวิชชาสัญโยชน์ อวิชชาสัญโยชน์เป็นสัญโยชน์และสัมปยุตด้วยสัญโยชน์โดยภวราคะสัญโยชน์ อิสสาสัญโยชน์เป็นสัญโยชน์และสัมปยุตด้วยสัญโยชน์โดยอวิชชาสัญโยชน์ อวิชชาสัญโยชน์เป็นสัญโยชน์และสัมปยุตด้วยสัญโยชน์โดยอิสสาสัญโยชน์ มัจฉริยสัญโยชน์เป็นสัญโยชน์และสัมปยุตด้วยสัญโยชน์โดยอวิชชาสัญโยชน์ อวิชชาสัญโยชน์เป็นสัญโยชน์และสัมปยุตด้วยสัญโยชน์โดยมัจฉริยสัญโยชน์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นสัญโยชน์และสัมปยุตด้วยสัญโยชน์ ธรรมสัมปยุตด้วยสัญโยชน์แต่ไม่เป็นสัญโยชน์เป็นไฉน ธรรมเหล่าใดสัมปยุตด้วยสัญโยชนธรรมเหล่านั้น เว้นสัญโยชนธรรมเหล่านั้นเสีย คือเวทนาขันธ์ละถึง วิญญาณขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมสัมปยุตด้วยสัญโยชน์แต่ไม่เป็นสัญโยชน์